แม้ว่าจังหวัดชลบุรีจะประสบปัญหาภัยแล้งยาวนานถึง 6 เดือน นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2562 ถึงพฤษภาคม 2563 ส่งผลให้อ่างเก็บน้ำบางพระแหล่งเก็บกักน้ำหลักของจังหวัดชลบุรี มีปริมาณน้ำต้นทุนน้อยกว่าปกติ แต่โครงการชลประทานชลบุรีสำนักงานชลประทานที่ 9 ได้ใช้โครงข่ายผันน้ำที่มีอยู่เข้าแก้ปัญหาโดยสูบผันน้ำจากคลองพระองค์ไชยานุชิตแม่น้ำบางปะกง และสถานีสูบน้ำคลองพานทอง ซึ่งรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรมาเติมที่อ่างบางพระ ทำให้มีน้ำสำรองใช้เพิ่มมากขึ้น และขอความร่วมมือภาคอุตสาหกรรม ประปา ลดการใช้น้ำ เกษตรกรให้งดทำนาปรัง ซึ่งทุกส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และทำให้พ้นวิกฤตภัยแล้งนี้ได้ในที่สุด
ขั้นแรกก็ประชุมเกษตรกรนะครับ พื้นที่การเกษตร เราก็ขอให้งดการทำนาปรัง ในส่วนที่2นะครับ เราก็ขอ ลด การใช้น้ำของภาค ทั้งประปา และก็อุตสาหกรรมลงประมาณ 10% นะครับ ซึ่ง ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี พวกเราในชาวสำนักงานชลประทานที่ 9 แล้วก็ ในโดยเฉพาะพื้นที่ EC 3 จังหวัดเนี่ย ดีใจมากนะครับที่สามารถดำเนินการปีนี้ให้ผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งไปได้อย่างดีนะครับถือว่าไม่เกิดปัญหาในด้านการอุปโภคบริโภค และก็ในด้านอุตสาหกรรม เรารู้แล้วว่านาแล้งเนี่ยเราต้องการใช้น้ำเท่าไหร่ จริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดวิกฤตเราจะทำยังไงนะครับ เราก็ต้องหาทางเอาน้ำมาสู่อ่างเก็บน้ำบางพระ ซึ่งเป็นฮับ ของจังหวัดชลบุรีเพื่อจะได้จ่ายน้ำต่อไปได้
สำหรับช่วงฤดูฝนนี้อ่างเก็บน้ำบางพระได้เตรียมแผนสูบผันน้ำจากคลองพระองค์ไชยานุชิต 70 ล้านลูกบาศก์เมตร แม่น้ำบางปะกง 30 ล้านลูกบาศก์เมตร และสถานีสูบน้ำคลองพานทอง 50 ล้านลูกบาศก์เมตร รวม 150 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อรับมือกับฤดูแล้งหน้า
ก็ในฤดูแล้งหน้าเนี่ยเราก็มีแผนอยู่แล้วก็คือ สูบน้ำนะครับ จากสถานีสูบน้ำที่เรามีอยู่นะครับก็คือ1ก็คือที่คลองพระองค์ไชยานุชิตนะครับ ตามแผนสูบน้ำของเราเราก็จะสูบเข้ามาประมาณ70 ล้านต่อปีในช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือสูบจากแม่น้ำบางปะกง ตามแผนเราก็จะสูบมาประมาณ30 ล้านต่อปีและอีกจุดหนึ่งก็คือที่ สร้างเสร็จใหม่ก็คือสถานีสูบน้ำที่คลองพานทองคลองพานทองนอกจากรับน้ำจากอ่างคลองหลวงแล้วก็จะรับน้ำจากน้ำหลากจากพื้นที่ท้ายอ่างของอ่างคลองหลวงที่จะไหลมาลงพานทอง ตามศักยภาพของท่อก็ประมาณ50 ล้านครับที่จะสูบเข้ามาในอ่างบางพระจากปริมาณน้ำที่รวมๆเนี้ยประมาณสัก150 ล้านเราก็สามารถเอาน้ำมา ใช้ในอ่างบางพระเพียงพอน้ำทุกส่วนในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย สามารถจะหมุนเวียนกันได้เนื่องจากว่าเราโชคดีเรามีโครงข่ายน้ำที่เชื่อมน้ำต่อกันได้
โครงการชลประทานชลบุรีสำนักงานชลประทานที่ 9 ได้วางแผนสูบผันน้ำให้สอดคล้องกับค่าความเค็มที่ต่ำกว่า 0.5 มิลลิกรัม รวมถึงปริมาณน้ำของแหล่งน้ำต้นทาง โดยวางแผนสูบในเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนนี้ เพื่อให้อ่างบางพระมีน้ำเพียงพอต่อความต้องการช่วยลดปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร รวมทั้งการอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดชลบุรีในฤดูแล้งหน้าด้วย